สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการรีวิวขายเครื่องเล่นวิดีโอเทปยี่ห้อ Samsung นะครับคุณผู้ชมครับเป็น Samsung Video Cassette Player นะครับยี่ห้อ Samsung ครับรุ่น เจ็ดเจ็ด เอช เค นะครับคุณผู้ชมครับนี่มาดูกันนะครับเป็นระบบ Hi-Fi Stereo หก หัวอ่านนะครับคุณผู้ชมครับยี่ห้อ Samsung นะครับคุณผู้ชมครับ Dynamic Echo Sound System นะครับรุ่น เอส วี เจ็ดเจ็ด เอช เค นะครับนี่ครับชื่อรุ่นนะครับมาดูกันใกล้ๆนะครับชื่อ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูครับชื่อรุ่นนี้ครับ Samsung เอส วี เจ็ดเจ็ด เอช เค นะครับคุณผู้ชมครับเป็นเครื่องเล่น วิดีโอเทปยี่ห้อ Samsung นะครับตรงนี้ก็สามารถ เสียบไมค์ได้ด้วยนะครับตรงนี้เสียบไมค์ได้ถึงสองช่องทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เสียบไมค์ได้ถึงสองช่องครับตัวนี้ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับตรงนี้มีอะไรครับตรงนี้อ่าตรงนี้ก็ปุ่ม ปรับอะไรต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าปรับมาตรงนี้ อ่ามันมี normal ก็มีแล้วก็มีอะไรครับตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็จะมี เอ็น ที เอส ซี อ่าแล้วก็ระบบอะไรครับตรงนี้พอนะครับเลื่อนมาทางนี้นะครับระบบพอ นะครับตรงนี้เป็นปุ่ม play ปุ่ม eject ออกมานะครับปิดไว้ก็ได้นะครับปิดไว้ อ่ามาดูทางด้านหลังนะครับมี อะไรบ้างนะครับทางด้านหลังก็จะเป็นช่องต่อ เอ วี นะครับเหลืองแดงขาวนะครับคุณผู้ชมครับก็มี เอ วี out เอ วี in นะครับไม่มีอะไรนะครับทางด้านหลังครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะทำการทดสอบนะครับให้ทุกท่าน ได้รับชมกันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับ Sisaket Channel ครับ เสนอขายนะครับเครื่องเล่นวิดีโอเทปนะครับคุณผู้ชมครับวิดีโอเทป วี เอช เอส นะครับยี่ห้อ Samsung รุ่น เอส วี เจ็ดเจ็ด เอช เค นะครับเป็นระบบ Hi-Fi Stereo หก หัวอ่านนะครับ Six Head Hi-Fi Stereo คาราโอเกะครับเอาละครับเปิดเครื่องนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาก็จะแบบนี้ครับมา มาชมภาพยนตร์เรื่อง วี เอส เอส นะครับภาพยนตร์เรื่องคนเหล็กภาคสองนะครับคุณผู้ชมครับใส่เข้าไปนะครับ มาดูมาทำการทดสอบกันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมเมื่อใส่ม้วนเข้าไปก็ กดปุ่ม play ได้เลยนะครับปุ่ม play ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ปึ๊บนี่ครับสัญลักษณ์ play ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
พระเจ้านะนายกำลังฆ่าคนรู้มาก
แน่นอนผมเป็นนักล่าสังหาร
นี่ครับ
ทีนี้ฟังฉันให้ดีนะโอเคไหม
ภาพยนตร์เรื่องคนเหล็กครับโอ้โหสุดยอดครับคุณผู้ชมครับ
นายจะไม่ใช่นักล่าสังหารอีกแล้ว เข้าใจไหมเล่า นายจะฆ่าคนตามใจชอบไม่ได้นะ
อืมสวยครับ
ทำไม
โอ้โหสวยจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
หมายความว่าไงอ่ะทำไมอ่ะ
ทำไม
ก็ไม่ได้นะสิเพราะว่ามันไม่ได้เชื่อฉันมา
อืมสวยงามครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสวยงามจริงๆครับคุณผู้ชม
ฉันจะไปช่วยแม่ฉัน
นี่ครับ
และฉันก็ต้องการให้คุณน่ะช่วยด้วย
สวยงามมากๆครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดมากๆครับ อือหือ สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับเครื่องนี้สวยงามแล้วก็เล่นได้ปกติเลยนะครับแล้วก็สวยงามจริงๆนะครับภาพนะครับคุณผู้ชมครับอ่าลอง stop นะครับ ก็ลองลองกดปุ่ม stop อ่าแล้วก็ eject ออกมาครับนี่ครับกดปุ่ม stop แล้วก็ eject ออกมาปุ๊บดูคุณผู้ชมดูนะครับโอ้โห อ่ะใส่เข้าไปใหม่ครับลองกด play เล่นใหม่นะครับคุณผู้ชมลองดูหลายๆครั้งนะครับคุณผู้ชมเพื่อความมั่นใจนะครับอ่ะกด play ครับ ปุ๊บ โอ้โหซัมซุงครับ เอส วี เจ็ดเจ็ด เอช เค ครับดูครับ สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ